สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดแหมจ้า มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดอยู่โคก แต่ว่าโคกก็บ่ฮกเด้ ก็แปนแปนดีอยู่จ้า บ่ฮกแหมจ้า แต่ว่ายามหาเห็ดเนี่ย มันต้องเคลียร์แหมจ้า เคลียร์หั้นเคลียร์นี่ เคลียร์ใบไม้แหมจ้า ใบไม้อยู่ใต้กอต้นไม้ ซั่นก็ใต้หลืบหินจั่งซี้แหมจ้า อันนี้หลืบหินเด้เนี่ยจ้า บัดทีนี้หาลางเทื่อก็อยู่ใต้ใบไม้เป็นบ่รู้ขึ้นมา เฮาก็เคลียร์เปิดขึ้น มันก็ตั้งปานลานอยู่แหมจ้า เนี่ยจ้า ธรรมชาติบ้านเฮาจ้า เป็นตาอยู่ตาอยู่ โคกบ้านเฮาจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดบ่ โอ้ย พ้อแล้วแหมจ้า อันนี้เห็ด เห็ดอิหยังน้อ เบิ่งก่อนจ้า เบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อน โอ้ อันนี้เห็ดถ่านแหมจ้า นี่เห็ดถ่าน เห็ดถ่านมันเป็นดอกจั่งซี้ล่ะจ้า มันสิเป็นดอกขาวๆ แล้วก็ดำแหน่จักหน่อยจ้า โอ้ย อันนี้ก็เห็ดอันนั้นแหมจ้า อันนี้เห็ดหน้างัวแหมจ้า เห็ดหน้างัว โอ้ อันนี้ก็เห็ดถ่านจ้า เห็ดถ่านพร้อม เห็ดหน้างัวสองดอกแหมจ้า อันนี้เห็ดไคแหมจ้า โอ้ ได้เห็ดไคสามดอกแหมจ้า เห็ดไคนี่มักสิอยู่หม่องบ่ซุ่มแหมจ้า อันนี้เห็ดเผิ่งจ้า เพิ่นว่าเห็ดเผิ่งแกงใส่หยังก็แซ่บแซ่บ เบิ่งดูจ้า โอ้ จะแม่นดอกงามแหมจ้า เพิ่นน่ะ
เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งดอกงามขนาด
หนึ่งดอกจ้า ค่ะ
อยู่ใต้ใบไม้แหมจ้า แต่ว่าบ่ค่อยสังเกต บ่ค่อยเห็นเด้ พุ้นน่ะ ดอกงามงามจ้า พุ้นน่ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ่งน้อยแหมจ้า อันนี้เห็ดเผิ่งน้อยจ้า ค่อยๆ เก็บ นี่แหมจ้า เป็นจั่งใดจ้า งามบ่จ้า เอ้า ได้อีกแล้วแหมจ้า อันนี้ก็เห็ดนั่นแหมจ้า เห็ดก้นครก เห็ดก้นครกนี่มันสิมีดอกขาวๆ จั่งซี้ล่ะจ้า แต่ว่ามันสิเป็นอ่องถ่องก้นคือครกนี่แหมจ้า อันนี้ก็เห็ดหน้างัวจ้า เห็ดหน้างัวน้อยจ้า โอ้ บ่แม่นเห็ดหน้างัว เห็ดอันนั้นแหมจ้า เห็ดเผิ่งแหมจ้า เห็ดเผิ่ง เป็นจั่งใดจ้า งามบ่ ดอกเห็ดเผิ่งงามงาม เห็ดเผิ่งเฒ่าแล้วแหมจ้า อันนี้ก็เห็ดหน้างัวแหมจ้า เห็ดหน้างัวดอกน้อยๆ จ้า กำลังงามๆ ขึ้นพอสุดรูปนี่แหมจ้า แต่ว่ายามเฮาเก็บเห็ดเนี่ยจ้า เฮาก็ต้องหักขาเห็ดออกแหมจ้า หักขาเห็ดออก เพราะว่าให้ขาเห็ดเนี่ยเพิ่นเป็นเชื้อไว้ถ้าปีต่อไปไว้ให้มันเป็นเชื้อแล้วก็สิได้เก็บอีกแหมจ้า เป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืชไว้นำแหมจ้า เฮาบ่ได้ทำลาย เฮามาเก็บแล้วเฮาก็ส่งเสริมให้เห็ดมีการเจริญเติบโตไปทางหน้านำแหมจ้า นี่จ้า แล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ จ้า เดี๋ยวก็สิเห็นเองจ้า ได้อีกแล้วจ้า ได้อีกแล้ว อันนี้ก็เห็ดหน้างัวอีกแหมจ้า เห็ดหน้างัวจ้า หักขาออกจ้า นี่จ้า งามงามจ้า นี่ มันก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ จ้ะ เคลียร์หาจ้ะ เคลียร์ไปเคลียร์มา ห่าลางเทื่อก็สิเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่แหมจ้ะ จ้ะ มันก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ จ้ะ เคลียร์ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันเห็นดอกเห็ด ห่าลางเทื่อก็เมื่อยๆ แต่ว่าคันเห็นดอกเห็ดแล้ว มันก็เซาเมื่อยแหมจ้ะ มันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งแหมจ้ะ เป็นการหาเห็ดที่แบบม่วนดีสนุกดีแหมจ้ะ จ้า พ้ออีกแล้วแหมจ้า เห็ดอันนั้นอีกคือเก่าจ้า เห็ดก้นครกแหมจ้า บัดนี้ดอกงามๆ แหมจ้า พู้นน่ะ โอ้ย ดอกงาม แต่ว่าอันหม่องตรงกลางมันจะเป็นอ่องถ่องคือก้นคือครกแหมจ้า แหมจ้า ได้อีกแล้วจ้า ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วดอกหนึ่ง พู้นจ้า งามงามแหมจ้า แต่ว่าเห็ดก้นครกนี่สิเกิดเป็นหมู่แหมจ้า จ้า อันนี้เป็นเห็ดไคแหมจ้า นี่เห็ดไค เห็ดไคนี่ เวลาเอาไปจี่แจ่วแล้วมันสิหอมแซ่บแหมจ้า ใส่บักพริกเขียวหน่อย โอ้ย แซ่บจ้า เห็ดไคนี่แจ่วแซ่บจ้า กินกับผักแหมจ้า กินกับผักสด แซ่บเป็นตาหน่ายจ้า จ้า เป็นจั่งใดจ้า โอ้ อันเห็ดที่เก็บได้มื้อนี้แหมจ้า ได้ค่อนกะต่าจ้า อันนี้ก็ได้ค่อนกะต่าคือกันจ้า มันก็หายากจักหน่อยเนาะจ้า เห็ดตามธรรมชาติเฮา แต่ว่าถ้าฝนตกนี่จะหาง่ายอยู่จ้า มาเก็บเห็ดมื้อนี้แหมจ้า ได้แมงจีนูนพร้อมแหมจ้า แมงจีนูนใหญ่แหม มาก่นเอาจ้า อันฮูหนึ่งก็ได้สองสามโตพู้นจ้า เป็นใดจ้า ธรรมชาติบ้านเฮาน่าอยู่เนาะจ้า บ่ว่าสิเป็นเห็ด เป็นแมงจีนูน เป็นอันของที่เกิดตามธรรมชาติแหมจ้า บ่ว่าสิเป็นเห็ด เป็นแมงจีนูนนี่ เฮาก็หากินได้ในป่าบ้านเฮาเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเก็บเห็ดจ้า คลิปต่อไปสิเป็นหยังนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า สวัสดีจ้า